Namo tansa bhagavato Aram hatu asamah Sampuntasana Namo tansa สานามตานสัาบากวาโตอารามะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตามวันทา ทีมมเดียเสียสนโทษเวศสนเทียเทวาปูเชเมโทติยมปีกายวาจาจิตตังมังวันทานาค่าเทีมมาเดียเสียสุนโทษเวสุนเทียเทวะปูเช หยัเปี้ยกายว่าจะจิตตังหังวันธานาฆ่าเทมบดีเสียสุดโทษเวสุทธิามเทวาผัวเชเมียเมตตามาลาผัวเบี้ย ข้าคันตาบริตามกายามวาจาเจียนตามอังวันทานางพยานาชินีเสียปฐมมาเวสุทธิเถเทวีผัวเชีเมียทูตยับเบี กายวาจาจิตตังวันทานางพยานาคินียเสียปุม